เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า เมษายน พันตำรวจเอกสรุตจันเกต ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ได้นำตัวนายพรชัยคันธาอายุ ห้าสิบสี่ ปีผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณทุ่งนาทางทิศตะวันออกบ้านป่าอ้อยหมู่ ยี่สิบ ต.สังเม็กอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษหลังก่อเหตุสะเทือนขวัญใช้อาวุธมีดอีโต้ฟันศีรษะและแขนทั้งสองข้างของนายวิรัตกองชัยศรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นหลานชายจนแขนขาดทั้งสองข้างและเสียชีวิตคาที่เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายนได้มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพบศพนายวิรัตนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนเมื่อขี่รถย้อนกลับมาเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ก็พบนายพรชัยผู้ก่อเหตุนั่งซ่อนตัวร้องไห้อยู่ใต้ต้นกล้วยเมื่อสอบถามจึงทราบว่าเป็นผู้ก่อเหตุและรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าควบคุมตัวนายพรชัยที่ยังอยู่ในอาการตื่นกลัวและร้องไห้โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงเนื่องจากมีปากเสียงทะเลาะกับหลานชายมาหลายครั้งก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนเดินกลับมาจากทุ่งนาพบผู้ตายขับรถผ่านมาจึงมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันอีกครั้งผู้ตายพยายามใช้คราดเหล็กจะทำร้ายตนตนจึงใช้มีดอีโต้ที่พกมาฟันไปหลายครั้งจนหลานชายล้มลงเสียชีวิต จากการลงพื้นที่สอบถามนางอมรแก้วกันหาผู้ใหญ่บ้านทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นน้าชายของผู้เสียชีวิตและทั้งสองมักมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำในเรื่องปมมรดก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายพรชัยส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป